ที่แปด โรงเรียนของเรา ป่านกับปอ ไปโรงเรียนแต่เช้า เมื่อพบครู
คุณครู
คุณครู ป่าน พูดว่าสวัสดีครับ ครู
คุณ
คุณครู ปอพูดว่า สวัสดีค่ะ คุณครู เมื่อป่านกับปอเดินไป พบคู่
พออู
ภูริกับพอใจ ป่านกับปอพูดว่าสวัสดี ภูริ สวัสดีพอใจ ภูริกับพอใจก็สวัสดีป่านสวัสดีปอ
ปออานอปานไม้เอก
ป่าน
ป่านกับปอ ต่อไป นี่
เมื่อเดิน เมื่อเดินเข้าแถว
เมื่อเดิน
เมื่อเดินแถวเข้าห้องเรียนแล้วปอพูดกับพอใจเบาๆว่าฉันดีใจที่ได้เจอเธอ
น้อยอีก
พอใจพูดว่าฉันดีใจที่ได้มาโรงเรียนจะได้เจอ มาโรงเรียนเราจะได้เจอกันทุกวัน ปอพูดว่าครู
หืม
ปอพูดว่าคุณครูดีใจ
เอาใหม่
คุณครูดีดีใจและ
เอาใหม่
ใจดีและสอนให้เราเป็น
เรา
เราเป็นคนดี ฉันรัก
รัก
รักคุณ
ครู
รักคุณครูของเรา
ครูของเรา ตอนเขียนตามคำบอกมันจะได้รู้
พอใจ ก็พูดว่าฉันก็รัก
เอาใหม่
ฉันก็รักคุณครู ฉันชอบมาโรงเรียน
เอาใหม่
ฉันชอบมาโรงเรียน และรัก
เอาใหม่
และรักโรงเรียนของเราด้วย
ข้างล่าง อันนี้อ่านว่าอะไร
ลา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 
เอามือจับ
เดินแถวเข้าห้องเรียน
เอาใหม่
เดินแถวเข้าห้องเรียน พูดเบาๆ ปอนพูดว่า
เอาใหม่
ป่านพูดว่า สวัสดีครับคุณครู ปอนพูดว่า
เอาใหม่
ปอพูดว่า สวัสดีค่ะ คุณครู
อ่านว่าอะไร
สวัสดี
คำใหม่
คำใหม่
อ่านมา
เขา
เอาใหม่
เข้า คน ครับ
เอาใหม่
ครับ ค่ะ คุณครู จะ เจอ ชอบ ด้วย เมือง
เอาใหม่ เอามือชี้ด้วย
เมือง
บรรทัดนี้
ได้ จะ
เอาใหม่
เจอ วัน
เอาใหม่
ทุกวัน เบาเบา พูด พูด เมื่อ เมือง
เอาใหม่
เมือง เรา
เอาใหม่
เรา โรงเรียน สวัสดี ห้องเรียน อยู่
อ่ะร้องเพลงสิ
โรงเรียนของเราน่า
เอาใหม่เลย
โรงเรียนของเราระโรงโรงเรียนของเราร่าดู
ไม่เอาเอาดีๆ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูไม่ดุไม่ตี เด็กๆต่างรู้หน้าที่
เอาใหม่
เด็กๆต่างรู้เรื่องดี
เอาใหม่
เด็กต่างรู้
เอาใหม่
เด็กๆต่างรู้ระ
เอาใหม่
เด็กๆต่างรู้หน้าที่ เราเป็น
เอาใหม่
เราเป็นเด็กดีชอบมาโรง
เอาใหม่
โรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน
ไหนอันนี้สระอะไร
วาย วายสาระเออสระเออ
เช่น
เช่นเจอเธอเรอ
อันนี้สระ
เอา
เช่น
เช่น เตาเบาเรา
อ่ะ เนี่ย เอามืออีกข้างจับสมุด อ่าน
เกาเตาเงา เสา เขาเบาเรา เขาวัว ในเตา ดูเงา เสาไฟ เจอ เธอ เรอ ละเมอ เออ
กินข้าว ไม่ชอบ
เอออ มีวัวในนา ดูไฟในเตา
หมดหรือยังไหนดูสิ
หมดแล้ว
เนี่ย
เอ ตา
เขาเรียกว่าคำอะไรอ่าน
คำคล้องจองคือคำที่ใช้สระ
หรือ
หรือพยัญชนะเสียงเดียวกัน
เช่น
เช่น ตา ขา งู รู มี สี โต โบ น้ำใส ไหลเย็น
อืม อ่ะ อันนี้ล่ะ บอกคำที่คล้องจองกับคำให้ได้มากที่สุด อ่ะ คำว่าจะ คล้องกับคำว่าอะไร อย่างเมื่อกี้
เจาะ
ไม่ใช่ จะ ก็ต้องอะไร อย่างเมื่อกี้ ตากับขา อย่างเงี้ยไง จะ ก็ต้องอะไร
จะ อะ
อ่า นำ
นำอำ
ไป
ใน
หา
ไห
หา
หา
เอาให้มันแบบคล้องจองสระ
มา
อ่า เขา
เขา เมา
ที่
กี่
อ่า ได้ ก็
ขอ
<laughs> บัว
งัว
ได้ ถูกต้อง เก่งมาก
ไอ้หนูนี่
<laughs> อันนี้เขาให้ทำอะไรเขาบอกว่าทักทายคุณครูก็ต้องพูดคำว่าอะไรโอม
หมดแล้ว ขอบคุณครับ
ทักทายคุณครู ให้พูดว่า
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
ไหนเปิดอีกหน้าสิหมดหรือยัง
หมดแล้ว
นี่เนี่ยเนี่ยช่วยเปิดหน่อยดิ อ่ามานี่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 
อาแม่
วัวด่างกับลาดำมา หน้าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ตามมามาใจเฮีย ไม่ดื้อทุกคน เด็กทุกคนชอบมาโรงเรียน
มา
ใครใครใคร ไม่ยอมมาเรียนเขาจะมามาจากเมกา
เร็ว ออม อ่าน
วัวด่างกับลาดำ
ชี้ด้วย
วัวด่างกับลาดำเป็นเพื่อนกัน
วันนี้จะอะไรเนี่ย
วัวด่างเจอลาดำ
ช้ามา
วัวด่าง จึงชวน ลาดำไปกินข้าว
อะไรนะ
ไปกินหญ้า ก่อนไปโรงเรียน
เอาใหม่
ก่อนไปโรงก่อนไปโรงเรียน วัวด่าง แบ่งหญ้าให้ ลาดำกิน ลาดำก็ ลาดำก็ บอกขอบใจเธอมากนะ ทั้งคู่ ดีใจที่ได้กินหญ้า ด้วยกัน ด่าง
นี่
วัวด่างขอบ
ฮะ
วัวด่างกับลาดำเดินไปเจอ อามา อาม้าลาย อาม้าลายไป ส่ง วัวด่าง กับลาดำที่ โรงเรียน
หืม
ที่โรงเรียน
ต่อไป
วัวด่างกับลาดำก็ขอบคุณ
หืม
ก็
ก็
ขอบ
ก็อะไร
ก็ บอกขอบคุณ ครับ
ยังไงต่อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
อาม้าลายพอใจดี
ฮะ
ขอบ
พอใจ ที่ด่าง
เอาใหม่
ที่วัวด่างกับ ลาดำพูดขอบคุณอาม้าลาย บอกว่า อาดีใจที่ วัวด่างกับลาดำรู้จัก ขอบคุณและชอบไปโรงเรียน
เก่งมากครับ
เด็ดเด็ดเด็ด
สุดยอด
นี่
จบบทที่แปด
เย้.